สวัสดีครับ โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับ หลายท่านก็อาจจะสงสัยว่า เอ๊ะทำไมทางโชว์รูมโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับ เป็นศูนย์จำหน่ายรถ Toyota Alphard หรือ Vellfire ไปแล้วเหรอครับ ไม่ใช่นะครับ ของเราเป็นศูนย์ติดตั้งเครื่องเสียงชั้นนำนะครับของประเทศไทยนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมมาแนะนำนะครับ ขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงนะครับในรถโตโยต้าไม่ว่าจะเป็นตัว Alphard หรือตัว Vellfire นะครับเรามาพามาดูคันแรกก่อนนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นตัวตัว Toyota Alphard นะครับตัวนี้นะครับ ทางลูกค้าก็ได้นำรถมาทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับทำการสร้างมิติและเวทีเสียงนะครับ โดยการออกแบบเป็น base image นะครับนะครับ เน้นมิติและเวทีเสียงนะครับสำหรับคันนี้นะครับก็เน้นนะครับในด้านของด้านหมวดภาพนะครับ หมวด เอ วี นะครับคันนี้ก็ มาให้ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับทำการปลดล็อกพร้อมกับทำการติดตั้งเจ้าตัวทีวีดิจิตอลนะครับเพื่อจะนำหมวดภาพนะครับไปแสดงผลที่หน้าจอนะครับในส่วนคันนี้ก็เช่นกันนะครับคันนี้นะครับก็ได้นำรถให้ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับทำการแก้ไขระบบเครื่องเสียง และเดี๋ยวเราไปชมกันครับว่าขั้นตอนและเทคนิคในการแก้ไขระบบ รวมทั้งขั้นตอนในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงของรถแต่ละรุ่นแต่ละคันติดตั้งมาในรูปแบบไหน เดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับ โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับ วันนี้ก็ขอต้อนรับเพื่อนสมาชิกนะครับ ที่ใช้เจ้าตัว Toyota Vellfire นะครับตัวปี สองพันยี่สิบ นะครับวันนี้ทางลูกค้านะครับก็ได้นำรถมาให้ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับทำการ unlock นะครับพร้อมกับทำการติดตั้งเจ้าตัวทีวีดิจิตอล นะครับในรถ Toyota ตัว Vellfire กันนี้นะครับเราเดี๋ยวเราไปดูนะครับขั้นตอนและเทคนิคในการติดตั้งนะครับเจ้าตัวทีวีดิจิตอล รวมทั้งวิธีการใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับสำหรับขั้นตอนนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวทีวีดิจิตอล รวมทั้งนะครับขั้นตอนในการ unlock นะครับในรถ Toyota Vellfire ตัวปี สองพันยี่สิบ คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราลองมาทำการทดสอบกันดูนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการปลดล็อกนะครับนะครับรถมีการเคลื่อนตัวเนี่ยเราก็ยังสามารถชมความบันเทิงได้อย่างต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยวเราผมลองนะครับเดินหน้าดูนะครับนะฮะเราก็ยังสามารถชมความบันเทิงนะครับได้อย่างต่อเนื่องนะครับขณะรถมีการเคลื่อนตัวนะครับ นี่คือขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการ unlock นะครับในรถ Toyota Vellfire ตัวปี สองพันยี่สิบ คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับโปรเจกต์นะครับในการติดตั้งเจ้าตัวทีวีดิจิตอลพร้อมกับทำการ unlock นะครับในรถ Toyota Vellfire ตัวปี สองพันยี่สิบ วันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ข้างหน้าถ้าเรามีโปรเจกต์อะไรใหม่ เราก็จะมานำเสนอให้ท่านได้ชมในคลิปต่อไปนะครับ จาก OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับ